สวัสดีครับ เคยคิดกันเล่นๆไหมครับว่า ถ้าเราจับเอาความรักสองอย่างมารวมกัน อย่างแรกคือความมันบนมอเตอร์ไซค์คู่ใจ กับอีกอย่างคือการได้นอนชิลๆท่ามกลางธรรมชาติ มันจะออกมาเป็นการผจญภัยที่เจ๋งขนาดไหน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้เลยครับ Moto-Camping หรือการขี่มอเตอร์ไซค์ไปตั้งแคมป์นั่นเอง ลองนึกภาพตามนะครับ เรากำลังบิดมอเตอร์ไซค์ไปบนถนนสวยๆ ลมเย็นๆปะทะหน้า สูดอากาศบริสุทธิ์เข้าไปเต็มปอด พอตกเย็นก็จอดรถ กางเต็นท์ นอนดูดาว โอ้โห มันคืออิสระที่หาจากไหนไม่ได้เลยนะครับ แล้วการเดินทางแบบนี้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่จะทำให้ฝันแบบนี้กลายเป็นจริงได้ เอาละครับ มาเริ่มกันที่หลักการข้อแรกกันเลย ซึ่งต้องบอกว่านี่คือหัวใจสำคัญที่สุดเลยนะ เป็นเหมือนแก่นของเรื่องนี้เลย นั่นก็คือปรัชญาที่ว่าต้องเล็ก และต้องเบา หรือ compact and light ครับ คือความท้าทายหลักๆ ของการเดินทางสไตล์เนี้ยมันมีอยู่ 2 อย่างครับ หนึ่งเลยคือพื้นที่บนรถเราเนี่ยมันมีจำกัดแบบสุดๆ และข้อ 2 ที่สำคัญกว่าข้อแรกอีก ก็คือการรักษาสมดุลของรถให้ดีที่สุด เพื่อให้เราขี่ได้อย่างปลอดภัยนั่นเองครับ เพราะการแบกของที่มันหนักหรือใหญ่เกินไปเนี่ยอาจจะทำให้รถควบคุมยากขึ้นเยอะเลย เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะ ลองมาเทียบกันดูครับ ถ้าเป็นแคมปิ้งด้วยรถยนต์หรือ car camping เนี่ย โอ้โห เราแทบจะขนบ้านไปได้เลยใช่ไหมครับ โต๊ะใหญ่ๆ เก้าอี้สบายๆ อุปกรณ์ครัวจัดเต็ม แต่พอเป็น Moto-Camping ปุ๊บ เราต้องสลัดความคิดนั้นทิ้งไปเลย แล้วเปลี่ยนโหมดมาคิดแบบนักเดินป่าแทน คือต้องเลือกเฉพาะของที่จำเป็นจริง ๆ เท่านั้น ทุกชิ้นต้องเล็กที่สุด เบาที่สุด เพราะน้ำหนักทุกกรัมมันมีผลกับการขี่รถของเราหมดเลยครับ แล้วไอ้เจ้าอุปกรณ์ที่ว่าเล็กและเบาเนี่ย มันมีอะไรบ้างล่ะ ก็อย่างเช่น เต็นท์ที่พอพับเก็บแล้วเหลือขนาดนิดเดียว แผ่นรองนอนแบบเป่าลมที่ม้วนเก็บได้เล็กจิ๋ว ถุงนอนที่บีบอัดได้เยอะๆ หรือว่าเก้าอี้ที่พับประกอบได้ อ้อ ขอแนะนำนิดนึงนะครับ ไอ้เจ้าแผ่นรองนอนแบบเป่าลมเนี่ย นอกจากมันจะประหยัดที่แล้วนะ มันยังช่วยให้เรานอนสบายขึ้นมากๆเลย หลังจากที่ขี่รถมาเหนื่อยๆทั้งวัน และนี่คือคำแนะนำที่สำคัญมากๆสำหรับมือใหม่เลยนะ คือไม่ต้องรีบร้อนไปซื้อของแพงๆมาให้ครบทุกอย่างนะครับ ลองไปยืมเพื่อน หรือหาเช่าอุปกรณ์มาลองใช้ดูก่อน มันไม่ใช่แค่เรื่องประหยัดเงินนะ แต่มันจะทำให้เราได้รู้ด้วยตัวเองเลยว่า เอ ของแบบไหนกันแน่นะ ที่มันเหมาะกับสไตล์ของเราจริงๆ ก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนซื้อเป็นของตัวเองครับ เอาล่ะ พอเราเลือกของที่จำเป็นได้ครบแล้ว ก็มาถึงหลักการข้อที่ 2 ซึ่งผมบอกเลยว่า นี่มันคือศิลปะชัดๆครับ ศิลปะแห่งการจัดของ ใช่แล้วครับ มันไม่ใช่แค่การยัดของลงกระเป๋าไปให้หมด แต่มันคือทักษะที่จะทำให้การเดินทางของเราปลอดภัย แล้วก็ราบรื่นขึ้นแบบคนละเรื่องเลย หัวใจของเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นหลักฟิสิกส์ง่ายๆเลยครับ ก็คือเรื่องของจุดศูนย์ถ่วงนั่นเอง นึกภาพตามง่ายๆนะครับ เวลาเราสะพายเป้หนักๆเนี่ย ถ้าของที่หนักที่สุดมันอยู่ต่ำๆแล้วก็ชิดกับแผ่นหลังเรา เราจะรู้สึกว่ามันทรงตัวง่ายกว่าใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ หลักการเดียวกันเป๊ะๆเลยกับมอเตอร์ไซค์ การจัดของที่ดีก็คือการทำให้จุดศูนย์ถ่วงของน้ำหนักทั้งหมด มันอยู่ต่ำและใกล้กับตัวรถให้มากที่สุด เพื่อให้รถนิ่งแล้วก็ควบคุมง่ายค่ะ แล้วจะจัดยังไงล่ะ นี่เลยครับจำกฎ 4 ข้อง่ายๆ นี้อยู่ไว้ให้ขึ้นใจเลย 1. ของที่หนักที่สุดต้องอยู่ต่ำที่สุด 2. พยายามให้น้ำหนักทั้งหมดอยู่ใกล้แกนกลางของรถให้มากที่สุด 3. จัดวางน้ำหนักให้อยู่ค่อนมาทางข้างหน้าเพลาล้อหลัง และข้อสุดท้ายข้อ 4 รัดทุกอย่างให้แน่นหนาที่สุดด้วยสายรัดดีๆ ครับ ทีนี้เราก็มีตัวช่วยที่จะทำให้การแพ็คของมันง่ายขึ้นอีกนะ อย่างแรกเลยคือ dry bag หรือกระเป๋ากันน้ำ อันนี้เหมาะมากกับการมัดไว้ท้ายเบาะ รับรองว่าของข้างในแห้งสนิทแน่นอน หรือถ้าใครชอบความปลอดภัยสูง ก็อาจจะเลือกใช้กล่องแข็ง แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันจะเพิ่มน้ำหนักให้รถพอสมควร และที่ขาดไม่ได้เลยจริง ๆ นะครับ คือสายรัดคุณภาพดีๆ อย่าไปใช้เชือกฟางหรือยางยืดถูกๆนะครับ เพราะมันอาจจะคลายตัวกลางทางได้ ลงทุนกับสายรัดดีๆ ไปเลย มั่นใจกว่าเยอะครับ ไปต่อกันที่หลักการข้อสุดท้ายกันครับ เมื่อของพร้อมแล้ว คนพร้อมแล้ว ก็มาถึงเรื่องของตัวรถและแผนที่ ซึ่งการเตรียมความพร้อมของสองสิ่งนี้เนี่ย ก็สำคัญไม่แพ้การจัดของเลยนะจะบอกให้ ก่อนออกเดินทางทุกครั้งเลยนะครับ ต้องเช็ครถของเราให้พร้อมเสมอ โดยเฉพาะเวลาที่บรรทุกของหนักๆเนี่ย ต้องเช็คลมยางให้ดีเลย อาจจะต้องเติมลมยางล้อหลังเพิ่มขึ้นหน่อยตามที่คู่มือรถแนะนำ เช็คโซ่ เช็คไฟหน้า ไฟท้าย ไฟเลี้ยวให้ติดครบ และที่สำคัญมากๆเลย ถ้าต้องไปจอดบนพื้นดินนิ่มๆ อย่าลืมหาแผ่นรองขาตั้ง หรือที่เรียกกันติดปากว่าตีนเป็ดไปด้วยนะครับ กันรถล้มได้ดีมากเลย และนี่คือกฎเหล็กข้อที่ 1 ที่สำคัญที่สุดของการวางแผนเส้นทางเลยก็ว่าได้ คือต้องวางแผนให้เราไปถึงที่พัก แล้วก็กางเต็นท์ให้เสร็จเรียบร้อยอย่างน้อยๆ 1 ชั่วโมง ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน เชื่อเถอะครับว่าการพยายามกางเต็นท์ตอนมืดๆเนี่ย มันไม่สนุกเอาซะเลย การวางแผนเส้นทางที่ดีเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าในแต่ละวันจะขี่รถประมาณไหน เอาระยะทางที่เราไหว ไม่ต้องฝืน และที่สำคัญมากๆเลยนะ คือต้องเช็คให้ดีว่าปั๊มน้ำมันจุดต่อไปมันอยู่ที่ไหน เพราะมันไม่มีอะไรจะน่ากังวลไปกว่าการขี่รถไปแล้วใจตุ้มๆต่อมๆว่าน้ำมันจะหมดกลางทางหรือเปล่า โดยเฉพาะเวลาที่เข้าไปในพื้นที่ห่างไกลค่ะ พอวางแผนเส้นทางกันได้แล้วคำถามยอดฮิตที่ตามมาก็คือ และสำหรับทริปแรกเลยเนี่ย เราจะไปกางเต็นท์นอนกันที่ไหนดีล่ะ สำหรับมือใหม่นะครับ แนะนำว่าให้เริ่มจากสถานที่ที่มันสะดวกแล้วก็ปลอดภัยไว้ก่อนเลย ลองเลือกไปที่อุทยานแห่งชาติ หรือว่าลานกางเต็นท์ของเอกชนที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบๆ มีห้องน้ำสะอาดๆ มีสัญญาณโทรศัพท์เผื่อกรณีฉุกเฉิน แล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูแล ส่วนที่ที่ยังไม่ควรไปสำหรับทริปแรกๆ ก็คือที่ที่มันเปลี่ยวมากๆ หรือการไปลุยเดี่ยวในป่าลึก รวมถึงการกางเต็นท์ในที่ลุ่มใกล้ๆลำธาร เอาไว้ให้เราเก่งขึ้นก่อนแล้วค่อยไปลุยกันครับ และแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายครับ เมื่อทุกอย่างพร้อม ของพร้อม รถพร้อม ใจก็พร้อม ก็ถึงเวลาออกเดินทางกันแล้ว การผจญภัยครั้งใหม่กำลังรอเราอยู่ข้างหน้า ก่อนจะไป เรามาทวนหัวใจสำคัญกันอีกรอบนะสำหรับทริปแรกที่สมบูรณ์แบบ 1. เริ่มจากสถานที่ง่ายๆก่อน 2. จัดของอย่างฉลาด จำกฎเล็ก เบาต่ำไว้ให้ดี 3. เตรียมรถให้พร้อม เช็คให้เรียบร้อยก่อนออกเดินทาง 4. ปรับสไตล์การขี่ให้เข้ากับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น และสุดท้ายไปถึงที่หมายแต่เนิ่นๆ จะได้มีเวลากางเต็นท์สบายๆ ตอนที่ฟ้ายังสว่างอยู่ครับ เพราะสุดท้ายแล้ว เส้นทางที่ใช่ มันกำลังรอเราอยู่ข้างหน้านี่เองครับ แล้วจะรออะไรกันอยู่ล่ะครับ การผจญภัยบนสองล้อกำลังเรียกหาแล้ว ขอให้สนุกกับการเดินทางนะครับ